สวัสดีค่ะชื่อณฐพรปัญญาลังกาค่ะ ได้มาพบไฟพระเจ้าเนาะรู้สึกว่าลูกพามาเชื่ออะไรประมาณแต่พอเรามาแล้วเราสัมผัสกับพระเจ้าได้เนาะพระเจ้าก็อวยพรเราที่ รู้จักกับพระเจ้าก็อาจารย์หมอค่ะอาจารย์หมอวรุณเหมือนกันแต่พอมาถึงบ้านแม่ก็ชำระบ้านหมดเลยค่ะ ขนของมาเผาไฟทิ้งหมดเลยก็เราก็เป็นซีสต์ในมดลูกจะผ่า แล้วก็แม่ก็วางมือทุกวันค่ะเช้าเย็นเช้าเย็นวางมือให้ตัวเองแล้วก็พระเจ้ารักษาแล้วไปตรวจไม่มีเลยค่ะเป็นซีสต์ในมดลูกหายค่ะ เป็นฝีอยู่ตรงก้นเลยค่ะประมาณเท่านิ้วโป้นี่แหละค่ะพระเจ้าก็รักษาแฟนก็บอกว่าทำไมไม่ไปหาหมอไม่ไปเรามีพระเจ้าเราเชื่อพระเจ้าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่พระเจ้ารักษาเรา วางมือให้ตัวเองเช้าเย็นเช้าเย็น ก็หดเข้าเหลือเท่านิ้วก้อยนะคะประมาณตุ่มสิวอะ แล้วก็ หายไปเลยทุกวันนี้ไม่มีเลยค่ะวันนั้น พระเจ้าก็เล้าใจก็ลูกสาวพาไปงานค่ายก็บอกพระเจ้าถ้าพระเจ้าจะอวยพรลูกลูกอยากได้อีกสิ่งหนึ่งคือปั๊มน้ำมันพระเจ้าก็เล้าใจให้ทำปั๊มน้ำมันขึ้นมาแล้วก็ เงินไม่พอค่ะบอกพระเจ้าพระเจ้าลูกเงินไม่พอลูกยังติดหนี้แสนกว่าบาท แต่ลูกไปขาย อยากขายที่ชุมแพได้ลูกจะขายที่ชุมแพแล้วพระเจ้าอวยพรลูกได้ไหมพระเจ้าก็อวยพรมา3 วันก่อนจะไปโบสถ์พระเจ้าให้เงินเข้ามา300,000ค่ะเขามามัดจำที่ค่าที่ก็ถวายเกียรติพระเจ้าไป30,000ค่ะ ถวาย10 รุดกับพระเจ้า ทีนี้น้องชายติดหนี้ล้านกว่าบาทแล้วก็มาอธิษฐานให้น้องชายขายที่นา2 ไร่ ประกาศขายมา3 ปีแล้วค่ะขายไร่ละ200,000แต่ไม่มีคนซื้อค่ะพอมารู้จักพระเจ้า พระเจ้าให้ได้ขายไร่ละ300,000ค่ะภายใน1 อาทิตย์ค่ะขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าของเราอัศจรรย์และยิ่งใหญ่ก็อธิษฐานให้พ่อตลอดพ่อเขาก็ยังขัดขวางยังไม่เชื่อเต็มร้อยพ่อเขาไม่เชื่อแล้วเขาก็ยังกินเหล้ากินเบียร์กับเพื่อนค่ะ แล้วจู่ๆมาวันหนึ่ง พอเขาได้เข้าไปเชื่อวันแรกของเขา เขาก็กลับมาก็รู้สึกดีขึ้นค่ะเขาก็ห่างจากเพื่อน แล้วก็เหล้าเบียร์เขาก็ห่างเขาก็ไม่ยอมไปคบเพื่อนฝูงมากเหมือนเดิมเมื่อวานนี้เขาก็ได้ บัพติศมาในน้ำเมื่อเช้านี้เขาก็ไปประกาศอยู่ที่หน้าบ้าน เขาบอกว่า พระเจ้าลูกเชื่อแล้วว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ลูกเชื่อแล้วว่าพระเจ้าจะอวยพรครอบครัวของลูก ลูกเชื่อว่า ลูก จะไม่เดินทางเก่าอีกแล้ว ลูกเชื่อว่าลูกจะ เป็นคนดี ลูกจะเชื่อฟังพระเจ้า เขาก็ขนลุกแล้วเขาก็ร้องไห้เขาก็พูดให้ฟังค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ
วิธีประกาศข่าวประเสริฐง่ายๆ อยากให้พี่น้องร่วมกันช่วยกัน คอมเมนต์ กดแชร์คลิปคำพยาน คัดลอกลิงก์ ส่งให้คนที่รัก คนที่มีปัญหาในเรื่องนั้นๆ หรือแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว เปิดเป็นสาธารณะ หรือแชร์เข้ากลุ่มครอบครัว กดแชร์หน้า Facebook ของทางคริสตจักร หรือกดไลค์ เท่านี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างมากมายแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ